สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูน ไม่อยากเจอเลยนะครับสำหรับงานแบบนี้ที่เห็นด้านหน้านี้นะครับเป็นเมนบอร์ดของอินเวอร์เตอร์ฟ้าขาว 5.5K นะครับหรือว่า 5,500 วัตต์ เครื่องนี้ผ่านการซ่อมมาครับค่อนข้างจะเปลี่ยนเยอะเหมือนกันครับก่อนหน้านั้น มาถึงที่ผมนะครับผมก็เปลี่ยนตัวที่เสียไปนะครับเปลี่ยนตัวที่เสียไปก็จะมี MOSFET อยู่ 8 ตัวครับ IGBT 5 ตัวครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับที่มีปัญหานะครับ พวกทรานซิสเตอร์นะครับตัว R ตัว C นะเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบใช้งานครับใช้งานได้อยู่ 3 วัน แล้วอยู่ดีๆก็ดับไปนะครับมืดสนิทไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลยครับก็ได้แกะมาซ่อมใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ แล้ว ก็มี boost buck converter ด้วยนะครับที่เสียแล้วก็ได้ทำการซ่อมไปเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องนี้ boost buck ตัวนี้นะครับมั่นใจว่าไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ที่ไม่อยากเจอเลยก็เพราะว่าเป็นเครื่องที่เคยผ่านการซ่อมมาแล้วก็เปลี่ยนอะไรที่ไม่ตรงกับ เบอร์เดิมของมันนะครับนะประมาณว่าดัดแปลงครับ ถ้าเปลี่ยนเบอร์เดิมแต่ใช้อีกเกรดหนึ่งนะครับอีกไซส์หนึ่งอีกชนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับแต่อันนี้เปลี่ยนเบอร์ไม่ตรงนะครับบางตัวก็ไม่ใส่นะครับก็ทำให้เครื่อง ใช้งานได้ไม่นานนะครับเสียกันอีกรอบหนึ่ง ดีนะครับรอบที่2 MOSFET อะไรก็ยังดีอยู่ครับ IGBT ก็ไม่เสีย มาเสียที่จุดนี้นะครับก็คือจุด Main Switching นะครับก็คือรับไฟจาก Boost Bus Converter นะครับ Boost Buck Converter ที่มาจาก AC นะครับแล้วก็มาจาก Switching ของด้านแผงโซลาร์เซลล์นะครับแปลงออกมาเป็น 150 โวลต์ออกมาที่สายนี้นะครับ แล้วมาเข้าที่จุดด้านบนนะครับ เข้ามาแล้วก็มาผ่านที่ switching main ครับ switching main ก็จะจ่ายไฟแจกจ่ายไฟไปยังอุปกรณ์ต่างๆนะครับทั้งบอร์ด CPU บอร์ดคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ยังเจอ หม้อแปลงร้อนนะครับ ที่จริงก็สันนิษฐานว่าหม้อแปลงเสียที่ไหนได้นะครับ Zener Diode ครับเสียอีกครับก็เปลี่ยนไปครับเดี๋ยวก็มาทดสอบดูว่า จะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ ที่เห็นนี้นะครับเป็นที่ช่างคนก่อนนะครับเขาเปลี่ยนมานะก็เป็น Zener Diode SMD เป็นหลอดแก้วแบบนี้ ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะครับใช้งานได้นะครับทนกว่าแบบตัวดำนี้อีกต่างหากนะครับมันไม่ค่อยสวยแค่นั้นครับ แล้วก็จุดที่มันขาดไปก็คือตัว C นะครับเขาไม่ได้ใส่ตัว C มานี่นะครับตัว C มันจะช่วยกรองอะไรต่างๆนะครับเบอร์104นะครับก็หามาใส่เดี๋ยวผมจะใส่นะครับ ก็อาจเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้เครื่องนี้ครับใช้งานได้ไม่นานครับ ซ่อมเสร็จผมทดสอบใช้กับโหลดกับแผงโซลาร์เซลล์แบตเตอรี่จริงๆเลยนะครับลองโหลดเป็นแอร์ขนาด 9,000 BTU แล้วก็ลองอุปกรณ์อื่นๆต่างๆนะครับผ่านไป 3 วันนะครับเสียเลยนะครับ ก่อนที่มันจะเสียทำงานปกติเหมือนไม่มีอะไรเลยนะครับเช้ามาก็มีการชาร์จลงแบตครับเย็นมาก็มีการดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้เมื่อแบตอ่อนก็ดึงไฟจากการไฟฟ้าบายพาสเข้าไปมันจะเป็นแบบนี้นะครับวัฏจักรของเมนู ที่1นะครับระบบ SBU ครับใครที่ตั้งเป็น SBU จะทำงานแบบนี้ นะ แล้วบังเอิญนะครับเสียไปนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่า ใส่อะไรไม่ครบนะครับตัวที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นตัว C ครับ ตัว ต้านทานตัวเล็กๆนะครับไม่ได้ใส่มานะครับภาค switching ก็เลยเสียไปนะครับตอนนี้ก็ไล่หาอุปกรณ์มาใส่เรียบร้อยนะครับ ตัวที่เสียก็มี MOSFET IC นะครับแล้วก็ตัว R ตัว C Zener Diode Opto นะครับที่เสียไป ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะใช้งานได้หรือยัง ลองเปิดดูแล้วนะครับขึ้นเหมือนเดิมก็คือขึ้นโค้ด5903นี่นะครับเปิดแล้วก็รีเลย์ดังแต๊กแบบนี้นะครับ ขึ้นโค้ด59จับดูที่ตรงหม้อแปลงนี่นะครับ หม้อแปลง IGBT ร้อนครับ หม้อแปลงอาจจะเสียไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองถอดแล้วก็เปลี่ยนดูครับโอ้ร้อนมากจริงๆตรวจสอบแล้วนะครับ ที่จริงนึกว่าหม้อแปลง เสียครับก็เอามาตรวจวัดด้วยมิเตอร์วัดหม้อแปลงนะครับ ก็วัดเทียบกับตัวใหม่ตัวที่ดี กลายเป็นว่าตรงกันเลยนะครับ เปิดถอดหม้อแปลงออก ตัว C ระเบิดC ตัวนี้ระเบิดเลย แรงดันรับได้สูงสุดอยู่ที่ 16 โวลต์ 1000 ไมโครครับ ผมก็เลยเอามิเตอร์มาวัดจุดที่ตัว C อยู่กลายเป็นว่า มีตั้ง 35 โวลต์นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งออกที่ 50 โวลต์เลยทีเดียว ก็สันนิษฐานได้ว่าไฟเกินครับตอนนี้ไฟเกิน ก็อาจจะอยู่ที่ตัว opto อะไรต่างๆนะครับที่ควบคุมแรงดันของ เมนบอร์ดตัวนี้นะครับ main switching main ครับตัวนี้ งานยาวเลย นึกว่าจะง่าย ไม่ง่ายนะครับ หม้อแปลงไม่ได้เสียนะครับ ผมก็เปลี่ยนไดโอดไปเกือบ20ตัวแล้วครับ ทั้งที่ไม่ได้ ต่อ ชุดคอมพิวเตอร์นะครับบอร์ดคอมพิวเตอร์ ว่าผมจะวัดด้านไฟว่าปกติหรือเปล่าครับ ทุกทีนะครับจุดนี้จะมีอยู่ที่ 12 โวลต์ครับ แต่วัดดูแล้วครับ มี ตั้ง 35 โวลต์ครับ สูงเกินไป ถึงว่าครับ ไดโอดพวกนี้ ช็อตไปทั้งหมดนะครับเปลี่ยนกี่ตัวก็ช็อตเปลี่ยนกี่ตัวก็ช็อตหม้อแปลงก็ร้อนกลายเป็นว่าไฟเกินนั่นเอง งานยาวแล้วครับตอนนี้ ยังไม่ถอดใจนะครับจะเอาให้ได้เครื่องนี้นะครับ